ห้องนอนบ้านคุณอยู่ในเก้า checklist ฮวงจุ้ยมหาเฮงแล้วหรือยัง ห้องที่มีความสำคัญที่สุดในการจัดฮวงจุ้ย
ห้อง
โดยเฉพาะสำหรับผู้ประกอบการและท่านที่สังกัดองค์กรขนาดใหญ่คือห้องนอนของคุณเพราะห้องนอนเปรียบเสมือนแท่นชาร์จพลังอันเป็นมงคลเข้าไปเสริมวิสัยทัศน์การตัดสินใจที่เฉียบคมส่งผลต่อการตัดสินใจทางธุรกิจที่มีมูลค่าสูงคลิปนี้เราจะมาดูกันว่าเก้า
ก็ เพราะ เข้า ซึ่ง ใน กับ
checklist ห้องนอนมหาเฮงมีอะไรบ้างอิมจะมาเล่าให้ฟังนะคะ
เดี๋ยว
ไปฟังกันเลยค่ะ ข้อหนึ่งประตูห้องนอนต้องไม่ตรงกับเตียง ประตูคือช่องลมพลังชีที่รุนแรงก็คือลมที่เข้ามาทางประตูตรงๆ
พลัง เมื่อ
เปิดปิดประตูจะมีพลังชีที่รุนแรงเข้ามาปะทะตามแนวประตูดังนั้นเตียงที่คุณนอนจึงไม่ควรอยู่ตรงกับประตูทางเข้าห้องนอนภาพนี้คือตัวอย่างที่ดีพลังชีที่รุนแรงจากประตูเข้าห้องนอนไม่พุ่งเข้าหาเตียงโดยตรงสองประตูห้องน้ำต้องไม่ตรงกับเตียงประตูห้องน้ำนำพามาซึ่งพลังสกปรกว่าคุณจะเป็นคนที่รักษาความสะอาดเป็นอย่างดีในบางครั้งเราก็ต้องยอมรับว่าปัญหาเกี่ยวกับระบบท่อที่นำมาซึ่งกลิ่นเหม็นที่ย้อนขึ้นมาเป็นครั้งคราวมีโอกาสเกิดขึ้นได้เสมอดังนั้นเตียงที่คุณนอนจึงไม่ควรอยู่ตรงกับประตูห้องน้ำเด็ดขาดภาพนี้คือตัวอย่างที่ดีพลังชีจากประตูห้องน้ำซึ่งเป็นพลังสกปรกไม่พุ่งเข้าหาเตียงนอนโดยตรงข้อสามฝั่งหัวนอนต้องไม่พิงกำแพงด้านที่มีประตูทางเข้ากำแพงฝั่งหัวนอนควรจะต้องมีความสงบนิ่งสูงสุดดังนั้นจึงไม่ควรนำหัวเตียงไปพิงกับผนังฝั่งที่มีประตูทางเข้า
ดัง ใน เพราะ ข้อง ประ แม้ แต่ ปัญ ที่ ก็ ดัง ใน เพราะ ไม่ ข้อ กับ ดัง
ซึ่งเป็นฝั่งที่มีพลังสับสนวุ่นวายภาพคือตัวอย่างที่ดีเพราะหัวนอนไม่ถูกพลังวุ่นวายจากผนังฝั่งที่มีประตูทางเข้ามารบกวนข้อสี่เมื่อคุณนอนหงายบนเตียงแล้ว
ใน เพราะ ข้อ
ทางด้านขวามือของคุณต้องไม่ชิดกำแพงกำแพงฝั่งด้านขวามือของคนที่นอนอยู่บนเตียงเป็นฝั่งอันตรายดังนั้นคุณสามารถตั้งเตียงอยู่โซนตรงกลางหรือนำเตียงชิดกำแพงฝั่งซ้ายได้เพราะฝั่งซ้ายของคนที่นอนบนเตียงเป็นฝั่งมงคลเรียกว่าฝั่งมังกรนั่นเองภาพนี้คือตัวอย่างที่ดี
เพราะ ดัง หรือ เพราะ หรือ ใน
เพราะเมื่อนอนหงายบนเตียงแล้วด้านขวามือไม่อยู่ชิดกำแพง ข้อห้าไม่ควรตั้งเทวรูปในห้องนอนเทวรูปเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่วนตัวเราเมื่ออยู่ในห้องนอนอาจแต่งกายไม่เรียบร้อยเข้าข่ายเป็นการลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดังนั้นหากที่บ้านมีเทวรูปอัญเชิญไปตั้งในห้องนั่งเล่นบริเวณที่เราสามารถกราบไหว้บูชาได้อย่างเหมาะสมทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้รับการบูชาอย่างถูกต้องส่งผลให้ท่านช่วยเหลือเราได้มากขึ้นกว่านำมาตั้งในห้องนอนข้อหกมุมตู้และมุมโต๊ะต้องไม่ปะทะกับเตียงเพราะบริเวณมุมตู้จะมีประจุพลังที่เข้มข้นรุนแรงเกินไปปล่อยออกมามุมตู้มุมโต๊ะตรงกับเตียงจะกระทบอวัยวะของคุณในบริเวณที่ถูกประจุวิ่งเข้าหานี่คือพยายามเลือกตู้ที่มีความยาวมากกว่าเตียงตู้ก็จะไม่ส่งพลังเข้ามาปะทะกับเตียงโดยอัตโนมัติภาพคือตัวอย่างที่ดีเพราะทั้งมุมตู้และมุมโต๊ะแต่งหน้าไม่ปะทะเข้าหาเตียงเลยข้อเจ็ดโต๊ะหัวเตียงต้องเตี้ยกว่าเตียงป้องกันไม่ให้พลังจากมุมโต๊ะหัวเตียงเข้าปะทะกับร่างกายของคุณขณะที่คุณกำลังนอนหลับภาพนี้คือตัวอย่างที่ดีโต๊ะหัวเตียงเตี้ยกว่าเตียงอย่างชัดเจนแปดฝั่งหัวนอนของคุณต้องไม่พิงกำแพงห้องน้ำมิฉะนั้นจะทำให้เสียสุขภาพภาพนี้คือตัวอย่างที่ดีเพราะหัวนอนไม่ถูกพลังไม่ดีจากผนังฝั่งที่มีห้องน้ำเข้ามารบกวนข้อเก้าไฟเพดานต้องไม่ส่องลงมาที่ตำแหน่งตรงกับเตียงแสงที่ส่องลงมายังร่างกายโดยตรงเป็นพลังงานที่เข้มข้นเกินไปผลเสียต่อสุขภาพภาพนี้คือตัวอย่างที่ดีเพราะบริเวณเพดานตำแหน่งที่ตรงกับเตียงไม่มีการติดไฟเพดานเลยเลี่ยงไปติดไฟเพดานในตำแหน่งอื่นแทน
เพราะ จะ ดัง ควร หรือ จะ ส่ง ดี ข้อ เพราะ หาก ก็ เทค มุม ใน เพราะ ข้อ เพื่อ ขณะ ใน เพราะ ข้อ ใน ข้อ เพราะ ส่ง ใน เพราะ แต่
และนี่คือภาพแปลนห้องนอนมหาเฮงผ่านเก้า
ที่
checklist นำไปใช้ได้ทันทีเก้า
น ใน
ข้อนี้จากคะแนนเต็ม เก้า คะแนนดูคลิปแล้วได้กี่คะแนนกันบ้างคอมเมนต์มาบอกกันนะคะ
คุณ
และถ้าคุณสนใจบริการจัดฮวงจุ้ยเสริมความมั่งคั่งดูรายละเอียดที่ลิงก์บนโปรไฟล์ช่องได้เลย
ดู